ความสำเร็จนี้มันเกิดจากแรงใจของคุณครูนะคะที่ เมื่อวันหนึ่งเรามีครูน้อยๆต้องเรียกว่าเป็นครูน้อยๆเลยนะคะครูตัวน้อย ที่มีความฝัน และเดินมาบอกกับจันว่าเขาเป็นครูนะเขาไม่ใช่คนที่เลี้ยงเด็กไปวันๆเขาต้องการโรงเรียนหรือสถานที่เรียนที่จะให้ลูกๆเขาเนี่ยได้พัฒนาการ และนั่นคือความฝันของครูในเมื่อสามหรือสี่ปีที่แล้วแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเมื่อวันหนึ่งคุณครูตัวน้อยๆมีความกล้าที่จะฝัน แล้ววันนี้สิ่งที่จันอยากจะบอกเขาคือความฝันคุณเป็นจริงแล้วค่ะ ไม่ว่าเราจะเกิดข้อจำกัดใดๆก็ตามไม่ว่าเราจะมีมีแต่สิ่งที่เรียกว่าขาดไม่ว่าเราจะมีสิ่งที่เรียกว่ามืด ด้านแปดด้านแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าจิตใจเราสว่างจิตใจเรายิ่งใหญ่ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เลยพี่นะทำข่าวมานานเดินทางทั่วประเทศเจอคนทั่วเลย
ค่ะ
แต่พี่อยากจะบอกเลยนะว่าหัวใจที่สวยงามอยู่ที่นี่ ที่พี่ได้เจอแล้วพี่ก็คิดว่าเขาสมกับความที่มงจะลงมงเขาเลยต้องลงที่นี่ค่ะก็เลยอยากจะมอบมงกุฎดอกไม้ให้กับหัวใจที่สวยงามที่กล้าฝันในวันนั้นนะคะ
รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ค่ะ
คุณครูเรืองเดชคำใจกูลนะคะครูเบียร์ค่ะ
คุณครูนกเอี้ยงค่ะ คุณครูสิริวัลลีลานะคะ
คุณครูพีชนะคะคุณครูอภิสิทธิ์บรรยงค่ะครูผู้ช่วยหน่วยบริการหัวหินค่ะ
บนทางเดินที่มีความหนาว ถ้าจะทางถอยไปฉันคงเดิน
ครูสุนิสานะคะจามจุรีครูผู้ช่วยหน่วยบริการหัวหินค่ะ
ค่ะ ขอเชิญคุณครูหนิงนะคะ คุณครูอัญญนาศรีมันตะค่ะ เป็นคุณครูผู้ช่วยหน่วยบริการหัวหินนะคะ
แล้วก็เชิญ คุณอ้อพี่เลนะคะพี่น้อยหน่าใจเย็นค่ะพี่เลี้ยงเด็กพิการหน่วยบริการหัวหินค่ะ
ค่ะ
คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์
เรียนเชิญพี่เปิ้ลค่ะ พี่ฉัตรฤดีสงสัยนะคะ แม่บ้านหน่วยบริการหัวหินนะคะ
คุณแม่น้องพอใจนะคะ คุณสุพันนีกลิ่นจันทร์ค่ะ
และอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณแม่น้องข้าวปุ้นนะคะพี่ยาพรเมฆจันทร์ค่ะ
บนทางเดินที่มีความงาม ถ้าเธอรักถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่ไม่หนีไปเสียก่อน ดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามหวยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์
คุณครูกลุ่มนี้ละค่ะ คุณครูที่ร่วมกันบุกเบิกในวันนี้ทำให้เราได้รู้ว่าหัวใจเขายิ่งใหญ่แค่ไหน แล้วนี่คือสิ่งที่เขาควรได้รับจริง ๆ คือโรงเรียนที่สวยงาม และเป็นสถานที่ที่เขาจะสามารถพัฒนาเด็กๆ ให้มีพัฒนาการและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พี่ขอบพระคุณมาก ๆ ที่เรามีคุณครูแบบนี้อยู่ในประเทศไทยค่ะ พี่ขอบคุณที่สุดเลยค่ะ
ขอบคุณที่สร้างฝันของเราให้เป็นจริง พวกเราให้สัญญาว่าจะเป็นเด็กดี ให้โรงเรียนของเราเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ลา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  ลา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  ลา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  ลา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